วันมาฆบูชาตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 โดยวันมาฆบูชาในปีนี้ตรงกับวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 วันมาฆบูชาเดิมเรียกว่าวันมาฆปูรณมี หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะตามปฏิทินของอินเดียหรือเดือน 3 ส่วนมาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนมาฆะ ตามปฏิทินจันทรคติของไทยนั้น ตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 แต่ถ้าปีใดมีอธิกมาสหรือมีเดือน 8 อยู่ 2 ครั้ง วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 โดยจะตรงกับเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม ความสำคัญของวันมาฆบูชาก็คือ เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นระยะเวลา 9 เดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติ หลักการซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาก็คือ ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทั้งนี้ในวันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมกัน 4 ประการได้แก่ ประการที่ 1 วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งเป็นวันที่พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์หรือพระจันทร์เต็มดวง ประการที่ 2 มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวัน ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ประการที่ 3 พระสงฆ์ที่มาประชุมกันนั้น ทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญา 6 และประการที่ 4 พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า หรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา เพราะเกิดเหตุอัศจรรย์ทั้ง 4 ประการข้างต้น ทำให้วันมาฆบูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่า วันจาตุรงคสันนิบาต คำว่าจาตุรงคสันนิบาตแยกศัพท์ได้ดังนี้ก็คือ จาตุแปลว่าสี่ องค์แปลว่าส่วน สันนิบาตแปลว่าประชุม ฉะนั้นจาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่นั่นเอง ทั้งนี้วันมาฆบูชาถือว่าเป็นวันพระธรรม วันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันพระพุทธ และวันอาสาฬหบูชาถือว่าเป็นวันพระสงฆ์ การปฏิบัติตนสำหรับพุทธศาสนิกชนที่สืบทอดกันมาก็คือ การรักษาศีล ทำบุญตักบาตร ไปวัดเพื่อฟังพระธรรมเทศนา เมื่อถึงตอนค่ำก็นำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียนที่พระอุโบสถ โดยการเวียนเทียนนั้นจะเวียนขวาจำนวน3รอบ และช่วงเวลาที่เดินอยู่นั้นให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อันเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสืบทอดมาถึงปัจจุบันนี้ สวัสดีครับ